ผมสวัสดีครับลุงพร้อมครับ ครับพบกันวันนี้ลุงพร้อมครับตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ เดือนกันยายน สองห้าหกสาม นะครับก็มาต่อลุงพร้อมที่นำเสนอข้อมูล นะครับในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนยากจนนะครับพอดีเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้บริหารเรานะครับมีหนังสืออัปเดตล่าสุด สิบห้า กันยายน สองห้าหกสาม จากท่านเลขาสพฐนะครับอำนาจวิชยานุวัฒน์ นะครับบอกว่าการจ่ายเงินปัจจัยขั้นพื้นฐานมันก็มีระเบียบนะครับตามหนังสือที่ที่ผมลงไปนะครับเป็นหนังสือด่วนที่สุดที่สทศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์หกทับวสามแปดหนึ่งศูนย์ นะครับซึ่งการจ่ายเงินนั้นนะครับก็โรงเรียนสามารถที่จะเลือกดำเนินการได้นะครับจ่ายเป็นเงินสดให้นักเรียนโดยตรง โดยตั้งคณะกรรมการอย่างน้อยสามคนนะครับโดยใช้ใบสำคัญรับเงินเป็นหลักฐานนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับถามเพื่อนๆผู้บริหารโรงเรียนบ้านนายอินไม่มีนะครับหลวงพ่อครับเพราะว่าการที่จะได้ข้อมูลตรงนี้นะครับโรงเรียนหรือว่าคุณครูประจำชั้นนะครับก็จะต้องไปลงเก็บข้อมูลนะครับซึ่งเกณฑ์เกณฑ์รายได้นั้นนะครับครอบครัวหนึ่งจะไม่เกิน สามพัน บาทต่อคนต่อเดือนอันนี้เป็นเกณฑ์นอกจากนั้นแล้วสถาสถานะครัวเรือนแปดด้านนะครับข้อมูลครูก็ต้องลงไปสมาชิกครัวเรือนที่มีภาระพึ่งพิงไหมเช่นผู้พิการเจ็บป่วยการอยู่อาศัยลักษณะที่อยู่อาศัยอะไรต่างๆแปดข้อนะครับซึ่งถ้าได้ข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็จะรายงานไปยังสพฐนะครับสพฐก็จัดสรรเงินมาซึ่งถามเพื่อนๆแล้วที่ที่โรงเรียนที่ได้นะครับหลวงพ่อครับ สองพัน บาทนี่ส่วนมากนะครับครูบาอาจารย์คุณครูก็จะจ่ายเลยนะครับจ่ายเป็นเงินสด แล้วก็เก็บหลักฐานแล้วก็มีการถ่ายภาพด้วยนะครับถ่ายภาพส่งรายงานไปยังสพฐเพราะนั้นก็ดูหนังสือนี้ประกอบไปด้วยนะครับคุณครูท่านผู้บริหารเราครับลุงพองครับช่วงนี้เป็นช่วงของเกษียณนะครับเรียกก็เรียกว่าเกษียณอย่างเกษมเมื่อวานเมื่อวานนี้ก็ไปร่วมงานที่อำเภอนาทมทีมงานเก่านะครับท่านผู้ในการฉัตรชัยจันทไลท่านผอ.เสงี่ยมโมธรรมนะครับบุคลากรได้เกษียณอายุนะครับก็เลยยังวันนี้อีกนะครับวันนี้ที่โรงเรียนนาทมวิทยาก็เป็นทีมงานเก่าแก่ของเจริญพรคำจารย์ครับลุงพร้อมครับท่านเทียนชัยภูดิเทพ ก็เกษียณแล้วนะครับเจริญพรคำจารย์อยู่ที่นี่สิบห้าปีลุงพร้อมครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องเดินทางไปให้กำลังใจเพื่อนพ้องน้องพี่ของเราและก็เมื่อวันก่อนนะครับทางท่านคุณครูดรรัตนาคำเพชรดีนะครับฝากขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ไปร่วมงานที่โรงเรียนนาแกสามัคคีนะครับวันนั้นคับคั่งไปด้วยแขกผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับท่านผอ.รัตนาคุณครูรัตนาฝากขอบพระคุณทุกท่านและก็งานใหญ่นะครับงานใหญ่ของอำเภอศรีสงครามนะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะครับยี่สิบห้ากันยายนก็จะเป็นเกษียณนะครับครูบาอาจารย์ผู้บริหารทั้งสิบแปดคนนะครับที่ศรีสงครามนะครับโดยจัดที่โรงเรียนสหราชรังสฤษฎิ์ศรีสงครามมีใครบ้างครับที่เกษียณอายุสิบแปดท่านนะครับก็มีท่านผอ.มีชัยพึ่งตัวท่านผอ.เดชานาคจัดนะครับคุณครูปรารถนาอุ่นกลมคุณครูสงการสุดธรรมคุณครูดารุณีดารณีทีสุกะคุณครูบังออนนตะแสน คุณครูกาญจนานาคจัดคุณครูไกรยุทธโพสุคุณครูประยูนภักดีคุณครูประสาทชัยพยวนคุณครูเวียงสิทธิยาคุณครูชิสนุพงษ์พิมหานี่ก็ทีมงานเราลุงพร้อมครับนายอินโนนาคอพัฒนาเกษียณแล้วนะครับนายสัญญาอุภาคุณคุณครูพรทิพาพลรักคุณครูบุญเลิศพงพิษคุณครูอินปันธงศรีคุณครูหนูแกหนูกรแวงโสธรและก็คุณครูสมภารวงสมเอายังไงท่านที่รู้จักนะครับวันพรุ่งนี้นะครับตั้งแต่ เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปก็จะมีการจัดงานเกษียณให้นะครับที่ โรงเรียนสหราชรังสฤษฎิ์นะครับก็ยินดีกับทุกโรงเรียนนะครับที่ผ่านการประเมินนะครับ ในการประเมินสถานศึกษาพอเพียงที่ผ่านมานะครับสปปนครพนมเขตสองของเราก็ยินดีกับโรงเรียนประชาสนุสรณ์โรงเรียนบ้านหนองสาหร่ายโรงเรียนบ้านนาเดือโรงเรียนบ้านดอนสฝางและก็โรงเรียนบ้านดอนบากนะครับแล้วก็วันศุกร์ที่จะถึงนี้ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับทางสี่โรงเรียนนี้นะครับทั้งเขตหนึ่งด้วยทั่วประเทศนะครับก็จะไปรับป้ายศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับใน ที่ที่วิทยาลัยที่วิทยาลัยการอาชีวะ ปทุมธานีอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับก็เตรียมความพร้อมกันแล้วกันสำหรับโรงเรียนท่านรองจิรพลนามฤทธิ์นะครับจากพัทยาพิยคมฝากลูกหลานนะครับที่กำลังว่างงานนะครับตอนนี้พัทยาพิยคมรับสมัครครูธุรการหนึ่งอัตราเงินเดือน เก้าพัน บาทนะครับรับสมัครยังรับสมัครนะครับถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับลูกหลานไปสมัครนะครับที่โรงเรียนพัทยาพิทยาคมเอาปิดท้ายข่าววันนี้ที่เกริ่นไว้ใน Facebook Live ของลุงพร้อมนะครับข้อมูลของสพฐตอนนี้ปัจจุบันนะครับข้อมูลสพฐมีโรงเรียนทั้งหมดทั่วประเทศนะครับ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบสอง โรงเรียนมีนักเรียนหกล้านหกแสนคนมีคุณครูคุณครูนะครับ สามแสนหกหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด คนผู้อำนวยการทั้งหมดนะผู้อำนวยการโรงเรียนทั้งหมดนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก คนอัตราว่างนะครับผู้บริหารนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก อัตราอัตราเกษียณนะครับ หกสาม หนึ่งพันแปด นะครับรวมแล้วก็ประมาณ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า อัตราเอานี่ก็เป็นข้อมูลเพื่อที่จะให้ครูบาอาจารย์ลูกหลานได้ตัดสินใจครับลุงพร้อมครับสวัสดีครับ ครับก็มาต่อข่าวนะครับต่อข่าวเรื่องของการเกษียณอายุนะครับเมื่อกี้นี้ทางศรีสงครามนะครับได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้ว เมื่อวานนี้นะครับท่านผอ.ชัดชัยนะครับผอ.เสงี่ยมนะครับต้องขอบคุณท่านที่เคารพรักนะครับที่ไปร่วมงาน นะครับคับคั่งเลยทีเดียวนะครับเมื่อวานนี้สุดยอดจริงๆเลยนะครับโอ้สร้างความอบอุ่นให้แก่ ทางทีมงานเนาะท่านชัดชัยเนาะมีการปลูกต้นไม้โอ้ยได้ปลูกต้นไม้นะครับท่านผอ.บุญธรรมศรีจิภาก็ไปร่วมได้ปลูกต้นไม้ด้วยกันได้ถ่ายได้บันทึกภาพต้นคูณคำคูณคำคูณเด้อท่านชัดชัยเด้อนะครับนอกจากนั้นท่านผอ.เสงี่ยมโมธามทีมงานนะครับเมื่อคืนนี้ต้องขอบคุณทาง พี่พูนสุขโพสุนะครับที่ไปเป็นประธานนะครับเป็นเป็นเพื่อนกันนะครับกับท่านอาจารย์วีรกุลที่ โรงเรียนบ้านนาดีวิทยาและก็วันพรุ่งนี้อย่าลืมเด้อนะครับเกษียณอายุของข้าราชการอำเภอศรีสงครามส่วนยี่สิบหกนั้นก็จะเป็นเกษียณ ครูบาอาจารย์ทั้งหมดเขตเลยนะครับเก้าสิบแปดคนนะครับที่โรงเรียนสหราชรังสฤษดิ์ยี่สิบแปดพลาดไม่ได้ยี่สิบแปดพลาดไม่ได้นะครับบุญธรรมสิทธิภาวนิดาสิทธิภายิ่งใหญ่อลังการ <laughs> ใช่ไหมท่านคงจะไปแต่เช้าเข้าเช้าบ่ต้องกินเป็นยังท่านพอจะใช้วันนั้นเราไปแต่เช้าเลยเนาะบ้านคอแล้วก็อยู่ทั้งวันอยู่ทั้งคืนไม่ต้องมา <laughs> อ่ายี่สิบเก้านะครับก็จะเป็นท่านว่าที่ร้อยตรีอานนท์กระบอกโทนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนสกลทวาปีเพื่อนปริญญาโทนะครับก็เกษียณที่สกลทวาปีอ้าวยังไงก็วางเว้นนะครับก็จะเตรียมการไปส่วนสามสิบกันยานะครับท่านผอ.นฤทธิ์โกษาแสงบ้านขว้างครีชูชาตินะครับแล้วก็ทีมงานโรงเรียนบ้านเชียงเซาคุณครูประยูนภักดีท่านผอ.ขวัญใจแก้วลา ส่วนหนึ่งตุลาคมนั้นนะครับแน่นอนนะครับทีมงานจากโรงเรียน บ้านนาอินนาโอนาคอยพัฒนาอ้าวนะครับต้องไปกันและงานนี้นะครับ มาที่แสดงความยินดีนะครับแสดงความยินดีกับลูกหลานเนาะโอ้ยนะครับสอบบรรจุประกาศแล้วนะครับกสจนครพนมยินดีกับไอโก้ไอโก้สมเพชวงศาเนาลูกสาวผอ.เพชรรัตน์ผอ.เพชรรัตน์โอ้นะครับผอ.สุรพัฒน์วงเข็มมาใช่ไหมเออนะครับลูกหลานเราติดผอ.จิรโชติอย่างนี้นะครับยินดีกับลูกหลานที่ได้บรรจุและก็หลายๆท่านเนาะทีมงานท่านผอ.ทิพวรรณนะครับลูกหลานศิษย์เก่าอุเทนพัฒนานะครับยินดียินดีโอ้เป็นครูนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับอ่ะก็เตรียมพร้อมกันแล้วกันนะครับมายินดีอีกอันหนึ่งนะครับท่านผู้ในการพลชัยชุมปัญญาผู้อำนวยการสพปนครพนมเขตสองนะครับได้ประกาศสำนักงานเขตพื้นที่สพปนครพนมเขตสองนะครับในเรื่องของการแต่งตั้งคณะกรรมการที่เป็นผู้แทนผู้บริหารสถานศึกษา ขั้นพื้นฐานของรัฐในในคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาสพปนครพนมเขตสองนะครับ ก็ยีกับผอ.พิทยาเยี่ยวรำนะครับในนามของคณะกรรมการนะครับยินดีกับดีเดอร์พี่ท็อปรูปหล่อคนรูปหล่อเมืองบุรีรัมย์ <laughs> นอกจากนั้นก็ยินดีกับคณะกรรมการอีกท่านหนึ่งนะครับชุดเดียวกันนี่แหละก็คือคุณ จินตนาชาญธนาชัย นะครับอันนี้ก็เป็นคณะกรรมการผู้แทนขั้นพื้นฐานของเอกชนนะครับส่วนท่านผอ.พิทยาเป็นผู้แทนผู้บริหารเนาะยินดียินดีนะครับไปพัฒนา บ้านเมืองของเราเอาปิดท้ายปิดท้ายข่าวก็แน่นอนล่ะสากลสับครูที่พึ่งของครูในยามยาก <laughs> ใช่ไหมพี่เปรมเอาไม่ยากไม่ยากไม่ยากก็ก็พึ่งพาได้นะครับสามารถที่จะ คุณครูที่จะขอกู้นะครับก็เตรียมความพร้อมทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกสารส่วนตัวใบรับรองเงินเดือนอะไรต่างๆนะครับท่านจะกู้ไหมก็กู้ได้นะครับถ้าใช้หนี้ไปแล้วสามเดือนส่วนสมาชิกที่มีอายุเกินห้าสิบห้าขึ้น ห้าสิบห้าปีขึ้นไปถ้ากู้จะต้องไม่รวมเงินวิทยา ไม่รวมเงินวิทยาฐานะเขาด้วยและเมื่อกู้แล้วต้องมีเงินเหลือสุทธิไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบของเงินเดือนอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของเราเนี่ยแหละนะครับก็ดีมากแล้วนะครับกำหนดไปร้อยละสามสิบเรามีกำลังนะครับเรามีกำลังเราถึงกู้ส่วนสมาชิกที่ขอกู้เพื่อชำระหนี้ในฐานะผู้ค้ำประกันนะครับให้อยู่ในดุลยพินิจของคณะกรรมการเงินกู้และคณะกรรมการดำเนินการนะครับก็จะพิจารณาเป็นรายๆไปเอายังไงก็ทางสหกรณ์ตอนนี้นะครับมีสื่อประชาสัมพันธ์ตอนนี้สารกำลังจะออกใช่ไหมคุณพี่สารฉบับใหม่กำลังจะออกนะครับแน่นอนเลยมีข้อมูลทุกอย่างนะครับโดยเฉพาะตัวแทนนะครับตัวแทนของแต่ละอำเภอก็จะมีอยู่นะครับก็ให้ประสานงานได้และที่สำคัญนะครับเมื่อเมื่อมีข่าวสารอัปเดตทางทีมงานก็จะส่งข่าวมายังห้านาทีสำหรับเพื่อนครูนะครับทั้งเจริญพรคำจารย์สมพงษ์อุมวันก็จะรายงานอัปเดตทุกเวลานาทีครับผมสวัสดีครับ